<Yeah. S 2> สวัสดีครับวันนี้ลองรีวิวนะครับก็จะมารีวิวเจ้าตัวหูฟังจาบา e l ลิท5นะครับ เป็นหูฟัง True Wireless รุ่นใหม่สายสุดคุ้มเลยนะจากทางค่ายจ a าบรนั่นเองที่รอบนี้นะครับมาพร้อมกับฟีเจอร์มากมายรวมไปถึงการใช้งานที่เรียกว่าใช้งานผ่านแอปได้ด้วยอีกนะครับโดยรอบนี้เจ้าตัว j a าบา Elite 5เปิดมาพร้อมค่าตัวที่5,290บาทพร้อมรับประกันศูนย์ไทย2ปีเต็มนะครับผมก่อนจะไปเริ่มรีวิวเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันก่อนเลยนะครับ อุปกรณ์ภายในกล่องนะครับก็จะมีดังนี้เลยนะอันดับแรกนะครับเมื่อเปิดกล่องมาก็จะพบกับตัวกล่องชาร์จนะครับแบบนี้แล้วก็จะมีเจ้าตัวหูฟังจ a าบะอีเลดห้านอนอยู่นะครับแล้วก็จะมีเป็นตัวจุกสำรองนะครับซึ่งจะมีมาให้2ขนาดคือไซส์ S และก็ไซส์ L นะครับผมแล้วก็จะมีเป็นสายชาร์จแบบไทป์ C นะครับซึ่งสีของสายเนี่ยจะเป็นตามสีเครื่องเลยนะแล้วก็สุดท้ายนะครับก็จะเป็นเหมือนคู่มือวารันตีไกด์ต่างๆของเขานะครับผมอุปกรณ์ภายในกล่องก็จะมีเท่านี้เลยนะครับ แต่ตัวที่ผมรีวิวอยู่เนี่ยจะเป็นตัวสีโกเบชนะครับผมก็จะเป็นสีแบบเรียบๆละมุนละมุนนะแล้วก็จะมีอีกสีหนึ่งนะครับคือสีไทเทเนียมแบล็คนะครับผมซึ่งรุ่นนี้จะเปิดตัวมาแค่2สีนะครับส่วนเรื่องของดีไซน์นะครับเอาตรงๆเลยเนี่ยมันแทบไม่ต่างจากตัว elite สี c t i v e เดิมเท่าไหร่เลยนะครับจะมีข้อแตกต่างก็คือเรื่องของช่องไม้นะเดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับดีไซน์เนี่ยก็จะออกในสไตล์เรียบหรูเหมือนเดิมเลยนะครับแต่จุดต่างที่ผมบอกคือจุดตรงไม้นะครับ e l i t e 5เนี่ยบริเวณตรงไม้นะครับเขาจะมีเป็นการฉลุแบบนี้ขึ้นมานะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะมีเหมือนเซนเซอร์ Ear Detection นะครับเมื่อถอดหูฟังเนี่ยเพลงก็จะหยุดแต่ตัวของ e l i t e 4นะครับหรือ e l i t e 4 Active เนี่ยตรงบริเวณช่องไม้เนี่ยเขาจะเป็นแบบตะแกรงแบบนี้นะครับตรงๆงลงมาเลยไม่ได้ฉลุนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะไม่มี Ear Detection นั่นเองก็จะมีแค่ขั้วพินชาร์จนะครับนี่ฮะเดียเ๋ยวเราเปรียบเทียบให้ดูนะเห็นไหมครับว่าตัว Elite 5เนี่ยจะมีเป็น Ear Detection จุดดๆตรงนีย แลก็บริเวณตรงไม้นะครับอ่าบริเวณตรงไม้ของ Elite 5เนี่ยก็จะเป็นฉลุ Elite 4จะเป็นแบบตะแกรงนะครับเท่านี้เลยนะครับจุดต่างนะครับผมส่วนเรื่องของสเต็คนะครับตัวนี้มาพร้อมกับ Bluetooth v e r s i o 5.2มาพร้อมกับ Hybrid ANC นะครับหรือการตัดเสียงรบกวนเนี่ยที่ทำได้ดีมากทั้งภายในและภายนอกสถา,านที่เลยนะมีโหมด h e a r t r u e เหมือนเดิมเลยครับหรือโหมดที่เอาไว้ฟังเสียงจากภายนอกแบบปรับระดับได้ด้วยนะครับ และก็ตัวนี้นะครับรองรับการเชื่อมต่อถึง2อ,อุปกรณ์ด้วยกันแล้วก็โคเด็กเสียงรอบนี้นะครับมาให้สูงสุดที่ aptx หรือ fx นะครับผมและก็ยังรองรับ aac สำหรับ apple รวมไปถึงค่าเสียงมาตรฐานอย่าง sbc อีกด้วยสามารถปรับแต่ง eq ผ่านแอปจากบ้าสาวพัได้อย่างอิสระนะครับส่วนไมโครโฟนนะครับรอบนี้มาถึง6ตัวด้วยกันบอกเลยนะครับว่าใหม่ดีมากหูฟังแบบมีก้านเนี่ยบอกเลยฮะร,รอบนี้ต้องคาราวะกันเลยทีเดียว ส่วนเรื่องการชาร์จนะครับก็สามารถชาร์จแบบเสียบสาย Type-C หรือ Wireless Charger ก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของเราเลยการกันน้ำนะครับอยู่ที่มาตรฐาน IP 55นะครับสามารถโดนเหงื่อฝนน้ำฝาดได้สบายเลยนะครับและก็พิเศษนะครับตัวนี้รุ่น Elite 5จะมี e a r Detection มาให้นะครับเวลาที่เวลาเราถอดหูฟังเนี่ย เพลงก็จะหยุดน,นะครับและก็ตัวนี้ยังสามารถใช้งานอิสระแยกข้างซ้ายข้างขวาก็ได้นะส่วนเรื่องของแบตเตอรี่นะครับตัวนี้การใช้งานสูงสุดเขาระบุไว้นะครับอยู่ที่9ชั่วโมงในการใช้งานความดังประมาณ5-60%นะครับและชาร์จกลับลงกล่องได้อีก27ชั่วโมงรวมแล้วนะครับสามารถใช้งานได้นานถึง36ชั่วโมงเลยทีเดียวในกรณีปิด ANC เท่านั้นนะครับแต่ถ้าเราเปิด ANC เมื่อไหร่เนี่ยแบตเตอรี่จะใช้งานจาก9ชั่วโมงจะเหลือแค่7ชั่วโมงเท่านั้นนะครับต่อการชาร์จ ก็ถือว่ายังใช้งานได้นานอยู่ดีนะครับผมและตัวนี้ยังรองรับการฟ้าชาร์จอีกด้วยนะครับซึ่งถ้าหูฟังเราแบตหมดเนี่ยสามารถชาร์จกลับลงกล่อง10นาทีและสามารถเอาหูฟังออกมาใช้ต่อเนื่องได้นานถึง1ชั่วโมงบอกเลยนะครับว่าสเปครอบนี้จัดเต็มตามสไตล์จาบ้านเลยครับผมต่อมานะครับก็จะสอนเชื่อมต่อและใช้งานกันนะครับอันดับแรกเลยหยิบหูฟังจาบ้า elite 5เอาจากกล่องมาทั้งสองข้างเลยนะเมื่อหยิบออกมานะครับถ้าครั้งแรกเนี่ยชื่อมันไม่ขึ้นมาประมาณสัก5วิเดีวชื่อไม่ขึ้นนะครับ แปลว่าหูฟังมันปิดตัวอยู่ให้เรากดค้างที่ทั้งสองข้างเนี่ยสวินะ1 2 3อ่าแล้วปล่อยนะครับชื่อจาบ้าอีลีทหเนี่ยก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็กดเชื่อมต่ออันนี้ก็จะเชื่อมต่อใช้เวลาประมาณ3-4วินะครับเนี่ยฮะเมื่อเชื่อมต่อเสร็จมันก็จะขึ้นว่าจ a าบ้าอีลีทหเชื่อมต่ออยู่แปลว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับค้งต่อไปเนี่ยหยิบออกจากกล่องมันก็จะเชื่อมเองอัตโนมัติให้เลยนะครับ ส่วนเรื่องการคอนโทรลหูฟังนะครับตัวนี้จะเป็นแบบปุ่มกดฟิสิกอลนะครับไม่ใช่ทัชสกรีนนะแต่การกดของเขาเนี่ยถือว่ากดง่ายและกดสบายมากๆนะครับโอกาสมันจะลั่นยากกว่าแล้วก็เวลาโดนเหงื่อเนี่ยมันก็จะไม่ลั่นเหมือนพวกทัชสกรีนด้วยเดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับว่าคอนโทรลอย่างไรบ้างอันดับแรกนะครับหยุดหรือเล่นเพลงนะกดข้างขวาแค่1ทีแล้วปล่อยนะครับนี่ฮะเพลงก็จะเล่นอยากหยุดก็กดอีก1ทีแล้วก็ปล่อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นการพอยส์เพลงนะครับผม ส่วนเรื่องการเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับกดข้างขวาขาคือการเพิ่มนะครับนี่นะครับต่อไปลดเสียงนะครับกดข้างซ้ายขาคือการลดนะนี่ฮะการทํางานนะครับก็จะแบบนี้เลยนะครับกรณีเราเปลี่ยนเพลงไปข้างหน้านะครับก็กดข้างขวา2ครั้งนะครับ1 2นี่ฮะกดไปข้างหน้า2ครั้งคือการเปลี่ยนเพลงนะครับต้องการย้อนกลับเพลงเดิมกดข้างขวา3ามครั้งนะครับ1 2 3สาม หนึ่งสองสแต่ถ้ากรณีเพลงเนี่ยเล่นเกิน3วินาทีไปนะครับเรากด3ครั้งเนี่ยมันจะกลายเป็นรีสตาร์ทเพลงเดิมนะ3 2 3มนี่ฮะมันก็จะกลับมาเล่นที่วินาที0ูนใหม่นั่นเองนะครับส่วนข้างซ้ายนะครับอันนี้ก็จะเป็นโหมดต่างนะในกรณีที่เรากด1ครั้งเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนโหมดเป็นโหมด ANC Hear2 แล้วก็โหมดปกตินะครับผมซึ่งโหมดเหล่านี้ผมแนะนําว่าไปปรับในแอปจะดีกว่านะครับแลวก็เราสามารถเลือกวอลลุ่มแล้วก็เลือกของ ระดับต่างๆได้ด้วยนะครับยังไงก็ไปดูการใช้งานในแอปจ่าบ้าสาวพัทกันได้เลยครับต่อมานะครับจะมาสอนใช้งานผ่านแอปจ่าบ้าสาวพัทนะครับอันดับแรกเลยเราโหลดแอปมาเลยนะครับชื่อแอปเนี่ยมันจะชื่อว่าสาวพัทนะแต่ในไอคอนแอปมันจะเขียนว่าจาบ้าสาวพัเมื่อโหลดมาเสร็จปุ๊บกดเข้าเป็นแอปได้เลยนะครับเมื่อเข้าแอปมาแล้วนะครับแล้วก็จะเจอจ่าบ้า Elite 5อย่างนี้เลยนะครับซึ่งในสถานะเนี่ยมันจะบอกเลยนะครับว่าข้าง L ข้าง R แล้วก็ตัวกล่องชาร์จเนี่ยแบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต แล้วก็เริ่มจากโหมดเลยนะด้านบนเนี่ยจะเป็นโหมดเสียงนะครับซึ่งจะมีโหมดตัดเสียงรบกวนเฮียทูหรือรับเสียงจากภายนอกแล้วก็โหมดปกติคือการปิดนะครับมันก็จะเป็นเหมือนหูฟังอินเีอร์ทั่วไปอันเนี้ยนะครับระดับในการตัดเสียงรบกวนเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะครับมันจะมีตั้งแต่ระดับ1แบบแทบไม่ค่อยตัดอะไรเลยยันตัดได้แบบมากสุดเลยแล้วก็โหมดเฮียร o ทูก็เช่นกันนะครับตัวเนี้ยเมื่อเรื่องโหมดเฮียร o ทูเนี่ยเราก็สามารถเลือกระดับได้5ระดับเหมือนกันนะครับแต่ถ้าอยากปิดนะครับก็ ปิดไปตรงๆตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยผมจะชอบเป็นการตัดเสียงรบกวนไว้นะครับเพราะว่ามันจะตัดพวกเสียงน้อยเสียงแอร์อะไรเงี้ยได้ออกไปเยอะเพราะผมควนต่อมานะครับเรื่องของ eq preset นะครับอันนี้เราเลือกได้เลยนะครับว่าจะเป็น natural หรือว่าจะเน้นเสียงพูดนะครับถ้าสังเกตดูนะครับกราฟด้านล่างเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนตามไปด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นการเสริมเบสของเขาแต่ผมเนี่ยจะมีโหมดตัวเองเพิ่มขึ้นมานะครับคือโหมดโครเบสตรงนี้นะครับที่ผมตั้งค่า preset มันเองนะวิธีตั้งค่า preset ก็ง่ายยๆเลนะครับ ในกรณีสมมุติเราเลือกโหมดของตัวเสียงพูดก็ได้นะครับแล้วเรารู้สึกว่าเสียงพูดเนี่ยมันยังแบบไม่มากพอเรากดไปที่บวกตรงนี้นะครับแล้วเราเลือกเสียงพูดจากนั้นปุ๊บเราอยากได้เสียงพูดที่กลางมันชัดกว่านี้เราก็สามารถลากกราฟอะไงขึ้นมาอย่างนี้ได้เลยนะครับเมื่อเป็นที่น่าพอใจเสร็จปุ๊บเรากดบันทึกไปเลยนะครับแล้วเราก็ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะตั้งชื่อมัวม่วๆไปก่อนก็ได้นะครับกดบันทึก พีเซตเนี้ยมันก็จะมาอยู่ตรงนี้เรียบร้อยเลยนะครับอ่าออกไปข้างหน้าปุ๊บพีเซตตัวเงี้ยมันก็จะขึ้นมานะก็นี่สมมุติเราเลือกโหมดเนเ่อจะลไว้เป็นเสียงแบบบาลานซ์ปกติเลยแล้วเราอยากได้แบบเสียงพูดชัดๆเวลาเราดูหนังอ่ะแต่เสียงพูดที่เขาเสริมแบบเสริมเสียงพูดไว้เนี่ยมันชัดไม่พอเราก็เลือกพีเซตของเราได้เลยเนี่ยกราฟมันก็จะเปลี่ยนไปเป็นแบบที่เราพีเซตไว้นั่นเองถ้าเราไม่ชอบก็สามารถเลือกแล้วก็ลบพีเซตตรงนี้ทิ้งได้นะครับอันนี้ที่ผมเคยบันทึกไว ก็สามารถลบแล้วเราก็เพิ่มมาใหม่เข้าไปได้เรื่อยๆเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าใช้งานง่ายแล้วก็สุดท้ายนะครับด้านล่างนี้หรือว่า Sound c e ตรงนี้นะครับคือเสียงบรรยากาศหรือเสียงธรรมชาติต่างๆนะในกรณีที่เราแบบอ,อยู่ในออฟฟิศเราไม่ได้อยากฟังเพลงอ่ะแต่อยากฟังเสียงฝนตกเสียงแบบน้ําไหลเสียงฝนพรมๆเสียงแบบโวงโวงมันอยู่ในถ้าอย่างเงี้ยก็สามารถเปิดฟังคลอๆในการทํางานได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าช่วยเสริมแล้วกันนะสำหรับใครที่ ไม่อยากอยู่เงียบๆในที่ทํางานแต่แบบเหมือนอยันอยู่ในโลกส่วนตัวไม่อยากได้ยินเสียงคนอื่นแต่อยากฟังอะไรสบายๆก็เปิดเสียงธรรมชาติต่างๆตรงเนี้ฟังได้เลยนะครับซึ่งทางจาบ้าก็จะมีไว้ให้หลายแบบนะอันนี้เลือกได้เลยนะครับผมการใช้งานของแอป,ปเขาเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับและก็ตัวแอป,ปเนี่ยรองรับทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษด้วยนะแล้วก็ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปฟังดีเลยเทสกันนะครับก็เดี๋ยวจะมีฟังเป็นเสียงดีเลยเสียงยิงปืนในเกมเสียงไม่อย่างเงี้ยนะครับยังไงก็ไปลองรับฟังกันได้เลยนะครับ ฮัลโหลเทสหนึ่งสองฮัลโหลเทสหนึ่งสองเสียงที่ได้ยินต่อไปนี้นะครับเป็นเสียงที่มาจากเจ้าไม์ของหูฟังจาบาอีลีทห้านะครับอันนี้เป็นการใช้งานในสถานที่นะผมจะนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ฮัลโหลเทสหนึ่งสองฮัลโหลเทสหนึ่งสองฮัลโหลเทสหนึ่งสองเสียงที่ได้ยินต่อไปนี้นะครับเป็นเสียงที่มาจากไม์ของจาบาอีล i ทห้าเหมือนเดิมเลยนะครับแต่อันนี้เป็นการใช้งานนอกสถานที่นะครับ บริเวณรอบข้างเนี่ยก็จะมีเสียงบบควรอยู่เยอะพอสมควรนะผ่านเดี๋ยวผมจะนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ฮลโหลเทส1 2เสียงไม่เป็นไงกันบ้างนะครับลองรับฟัางกันดูด้วยนะ You could try to play but you're never gonna be me Look the other way what I'm doing ain't easy Bloody ends stain from the people who deceive me Bloody ends, break through the chains, go free me Looking for change, lookin' for pain, Pulling a mob, pushing a train I'll never stop, stick to a lane, pick up the pieces and go rearrange I'll be the best, above all the rest, put me to the test, yeah. Expect nothing less, you check as I'm chess. what's happening next, yeah He got the venom, a tangible weapon, no coming in second, this life is a lesson He got a new engine from pen, it's a blessing, new focus, no guessing, just bold an obsession all in his possession, you got the retention, I'll leave an impression and take a redemption Just kill no discretion, your mind is a weapon, 11-11, it's time for progression, ah! Oh! Could try to play but you're never gonna beat me Look the other way, what I'm doing ain't easy Bloody and from the people me. Muddy hands break through the chains, go free me. People like sheep move feed, hurt it easy. You don't wanna be fast asleep when they see me. Better stand up, ready for a fight, believe me. When they try the chains, you can say no, free me. So he's been looking for somebody who could save him. Instead of searching inside for what they gave him. A strong will, strong mind causes mayhem. We could change the world, change times, rearrange them. Staying on pace, running the race, life is a chase. I don't want a place, I want to be first. Work till it hurts, dehydrated thirst till I'm in a hearse. Oh. high ambitions in the right mind can take you so far. It's like you lived a few lifetimes. Take off, so i am break off from the weak minds, so they can stay soft. You can ต่อมาเรื่องแนวเสียงกันบ้างนะครับตัวนี้อยู่ในระดับกลางๆนะที่พรีเมียมมากมีความกระชับนะครับแล้วก็เบดเนี่ยเก็บตัวได้ไวมากนะครับถ้าเทียบกับตัว Elite 4 Active แล้วเนี่ยตัว Elite 5เนี่ยเบดบางลงมาเล็กน้อยนะครับ ความลึกของเบนเนี่ยผมว่าตัวของ Elite 5เนี่ยทำได้ลึกแล้วก็จับต้องเสียงได้ง่ายกว่าตัว Elite 4 Active อยู่พอสมควรนะครับถ้าแบบเน้นฟังง่ายฟังสบายนะตัวนี้ถือว่าเหมาะมากๆส่วนเสียงกลางนะครับยังคงทำได้ชัดเจนตามสไตล์ของจาบ้า e l i t ด5เลยนะครับเสียงร้องยังมีความนุ่มมีรายละเอียดเก็บตัวดีเทลได้ดีนะครับความแหลมเนี่ยจะมีแบบแหลมจี๊ดจีขึ้นมาชัดเจนอยู่พอสมควรนะแต่เป็นแหลมที่ไม่ได้บาดหูที่ผมพูดเนี่ยคือค่าด default นะครับ แต่ถ้าใครเนี่ยฟังแล้วเบสรู้สึกมันไม่เยอะพอเราสามารถไปปรับในแอป Java บ้าสาวพได้นะครับผมบอกเลยนะครับว่าเบสมาเต็มกว่าเดิมแน่นอนส่วนเวทีเสียงนะครับตัวนี้จะคล้ายๆกับ Elite 3 Elite 4 Active เลยนะครับอยู่ในกลางๆไปทางกว้างฟังแบบสบายๆโลง่ลงๆไม่อึดอัดไม่อุดอู้นะครับแยกรายละเอียดเครื่องดน,นตรีเนี่ยถือว่าแยกได้ชัดนะครับว่าเครื่องดน,นตรีอยู่ตำแหน่งซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ยถือว่าจับทางเครื่องดน,นตรีได้ชัดเจน ส่วนเรื่องการใส่ดูหนังและเล่นเกมนะครับถือว่าทําได้ดีเริ่มจากดูหนังก่อนเลยนะผมดูหนังผ่านแอปสตรีมมิ่งเป็นหลักอยู่แล้วนะครับอย่างพวกเน็ตฟิกดิสนีย์ผ่าเนี่ยถือว่าทําได้ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับการดีเลย์เนี่ยไม่รู้สึกเลยนะครับเนื้อเสียงที่นักแสดงพูดกับเสียงที่เราได้ยินเนี่ยปากแบบเรียกว่าภาพและเสียงเนี่ยมันไปตรงกันนะครับผมแล้วก็เรื่องการสวมใส่ด้วยนะถือว่าแบบใส่ดูหนังหลายๆชั่วโมงเนี่ยก็ยังไม่ต้องถอดมาขยับนะครับ,รบเพราะว่าตัวจาบ้าอีลิทเนี่ยในตะกูลอีลิท เขาดีไซน์มาใส่สบายอยู่แล้วนะครับส่วนเรื่องการเล่นเกมนะครับยังคงทําได้สบายๆเหมือนเดิมเลยครับผมแต่ถ้าเป็นแนวเกมแบบ FPS อย่างพวก Call of Duty เนี่ยจังหวะที่มันชุลมุนหนักๆอะ่ะมันจะจับดีเลย์ได้อยู่แบบน้อยมากๆนะแต่ถ้าเล่นจริงๆนะครับผมว่าแทบไม่รู้สึกเลยนะครับว่ามันดีเลย ส่วนเรื่องของไม้หตัวในของจาบาเ e ลิทห้านะครับตัวนี้ขอชื่นชมเลยนะครับว่าไม้เนี่ยทำมาได้ดีมากๆเนื้อเสียงที่ใช้คุยนะปลายสายได้ยินเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนเราไม่ได้ใส่หูฟังนะเหมือนเสียงเราธรรมาชาติเพียวๆเ,เลยครับไม่รู้สึกถึงความแข็งกระด้างของเนื้อเสียงเลยไม่ว่าเราจะใช้ทั้งในสถา,านที่หรือว่านอกสถา,านที่ด้วยนะไม้ My ตัวนี้ก็ถือว่าเอาอยู่นะครับการตัดเสียงรอบข้างของไม้เนี่ยถือว่าทําได้เยอะพอสมควรอาจจะมีหลุดรอดเข้ามาบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแต่อายการหลุดรอดของมันเนี่ย ไม่ได้มีผลต่อการโทรหรือการใช้งานจริงเลยนะครับผมส่วนเรื่องการตัดเสียงรบกวนนะครับตัวนี้ถือว่าทําได้ดีนะครับตัดได้แบบเรียกว่าไงตัดได้จริงจงจังๆ,งๆอ่ะสำหรับผมอะ่ะเชน่นพวกเสียงลมเสียงรถทางห่างเสียงการก่อสร้างที่มันไม่ได้ดังมากเนี่ยตัวนี้ถือว่าตัดออกได้เกือบหมดนะครับแต่ถ้าเราอยู่ในที่เสียงดังมากจริงเนี่ยมันก็จะมีเสียงรอดเข้ามาอยู่ดีนะแต่ถ้าเราเปิดเพลงไปด้วยแล้วนะครับมันเหมือนเราไปอยู่แบบเหมือนเราว้าไปอีกโลกนึ่งอ่ะคือเสียงรอบข้างจะไม่เข้ามาเลยถ้าเราเปิด โหมด ANC และก็เปิดเพลงเข้าไปด้วยนะส่วนโหมดการรับเสียงหรือโหมด h e a r t r u e เนี่ยสำหรับผมเนี่ยเหมือน e d 4เดิมทุกประการเลยนะครับเนื้อเสียงที่ดูดเข้ามาเนี่ยเวลาฟังแล้วมันจะมีความแข็งแข็งทื่อๆอยู่เล็กๆนะครับถือว่าฟังออกฟังง่ายเหมือนเดิมแหละแต่แค่รู้สึกว่าเสียงที่เราได้ยินจากการดูดเสียงเข้ามามันไม่ได้เป็นธรรมชาติมันต่างจากที่เราใช้ไมค์คุยกับคนอื่นอะที่เขาจะได้ยินเราธรรมชาติมันอาจจะผ่านโปรเซสอะไรมาเสียงมันเลยดูกระด้างกระด้างไปนิดนึงอันเนี้ย ถือว่าผมยังไม่ประทับใจกับโหมดเฮียทูของเขาเท่าไหร่ส่วนเรื่องของข้อดีนะครับตัวจาบ้าเอลิท5ตัวนี้ยอมรับเลยนะครับเรื่องการสวมใส่ผมถือว่าเป็นอินเออีกตัวหนึ่งเลยนะครับที่เรียกว่าใส่สบายมากๆและมีความกระชับค่อนข้างที่จะสูงนะครับและก็เรื่องของแอปด้วยนะครับที่ยังคงเรียกว่าใช้งานง่ายที่สุดเลยนะในบรรดาแอปทั้งหมดที่มีในตลาดตอนนี้ที่เป็นเกี่ยวไม่ว่าจะเป็นแอปโซนี่ผมกล้าเทียบได้เลยว่าจาบ้าใช้งานง่ายกว่ารวมถึงแอปซาวพีดแอปของฟิล ผมก็ยังให้จาบ้าใช้งานง่ายกว่าและก็เรื่องของความเสถียรการเด้งของแอปการเออร์เอร์ของแอปตัวจาบ้าเนี่ยปัจจุบันไม่เจอเออร์เลอร์เลยนะครับจากการใช้งานมานะครับแต่แบรนด์อื่นเนี่ยจะมีบ้างรายเล็กน้อย,อยแบบเข้าแอบปบแล้วเด้งบ้างหรือปรับอีควอไลเซอร์แล้วมันไม่ไปตามบ้างแต่ตัวจาบ้าเนี่ยไม่เจอเลยนะครับผมและก็เรื่องของอแบตเตอรี่ด้วยนะครับที่สำหรับผมเนี่ย ถือว่าใช้งานได้อึดและถึกมากโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยถ้าแบบเอาใช้งานแบบต่อทั้งวันเลยนะยังไงวันหนึ่งแบตมันก็เหลือเยอะมากๆพอที่จะไปใช้อีกวันหนึ่งได้เลยครับส่วนข้อเสียนะครับอันนี้ผมขอพูดถึงโหมดเ h r ยทรูนะครับเรื่องแรกเลยโหมดการรับเสียงของเขาที่รับเสียงจากภายนอกเข้ามาเนี่ยมันไม่ได้ต่างจาก Elite 4เดิมมากนะครับั้วยที่ใหม่มันก็ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะแล้วแต่น่าจะเป็นขั้นตอนการโปรเซสเสียงที่มันดูดเข้ามามาก,กว่าที่เขายังไม่ได้พัฒนาให้มันดีมากพอสำหรับผมเนี่ย โมดเฮ er ียทูไม่ได้ประทับใจแต่พอใช้งานได้นะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับคือเรื่องของราคาค่าตัวซึ่งรอบนี้กระโดดไป5,000บวกเลยนะครับปกติแล้วตามไอ้พวกจ a าบ้า i t e ีสอง t e 3, ีสา t e อี่เนี่ยเวลาจัดโปรแล้วเนี่ยมันก็จะเหลืออยู่แค่ประมาณ3,000กลางๆลางสพกลางกลาอะไรเงี้ยแต่ตัวนี้มาในราคา5 0 0ต้นต้นๆเลยใครที่งบแบบประมาณสัก3 0 0 0ันสานหน่อยเน,นี่ยอาจจะต้องมองข้ามกับตัว e อ i ีห้ไปแป๊บหนึ่งนะครับ อาจจะต้องเล่นตัวที่รองลงมาอย่าง Elite 3 Active นั่นเองหลักๆเลยนะครับข้อดีข้อเสียสำหรับผมจะมีอยู่ประมาณนี้เลยนะครับส่วนใครสนใจสั่งซื้อนะครับเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์คำสั่งซื้อไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับส่วนราคานะครับตัวจาบ้า Elite 5นะครับตัวนี้มาพร้อมกับค่าตัวที่5,290บาทพร้อมรับประกันศู์ไทย2ปีเต็มนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็จะลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปแม่หม่จะทางลองรีวิวด้วยนะครับยังไงก็ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ